สวัสดีครับ อยู่กับเจริญทรัพย์ประดับยนต์หทัยราษฎร์นะครับ วันนี้มาติดจอ Android ชุดโปรโมชั่นนะครับ จะเป็น Ram สี่ ROM หกสิบสี่ นะครับเอ่ออยู่ใน Isuzu mu-X นะครับ คันนี้จอเดิมโรงงานเป็นรุ่นที่มี จี พี เอส นะครับ เราใช้ปลั๊กตรงรุ่นทั้งหมดนะครับเอ่อตัวนี้ได้เพิ่มกล้องมองหลังนะครับ เปลี่ยนจากกล้องเดิมมาเป็นกล้อง เอ เอช ดี นะครับ กล้อง เอ เอช ดี จะชัดนะครับ จะเห็นมุมทั้งซ้ายและขวาของกันชนเลยนะครับ เลนส์จะกว้างนะครับ ภาพชัดนะครับ เอ่อเรามาดูการประมวลผลของ Ram สี่หกสี่ นะครับ อันนี้ผมเชื่อม YouTube ไปแล้วนะครับ เชื่อมเน็ตไปแล้วนะครับ เดี๋ยวลองลองออกได้เลยนะครับแล้วลองหาใหม่นะครับ ดูการประมวลผลของที่มันเป็นแปดคอนะครับ การประมวลผลจะประมาณนี้นะครับตัว control พวงมาลัยนะครับ ที่มาเดิมจากโรงงานนะครับ ก็ control ได้ปกติใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชันนะครับเรามาดูตอนประมวลผลแผนที่นะครับประมาณนี้นะครับ การประมวลผลของแผนที่นะครับ จะเป็นแรมสี่ รอมหกสิบสี่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวพื้นฐานไปแล้วนะครับ เพราะว่าใช้งานได้ดีได้ไวราคาประหยัดนะครับเอ่อคันนี้ได้เพิ่มกล้องบันทึกนะครับ กล้องบันทึก Android ทำงานยังไงนะครับ กล้องบันทึก Android มันเป็นกล้องติดลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนกล้องหลังผมจะไว้ในรถนะครับ เห็นไหมเอ่ยนะครับ ตรงนี้ครับอ่าจะไว้ตรงนี้ให้นะครับ จะบันทึกทั้งหน้าและหลังพร้อมกันนะครับ ทีนี้วิธีดูภาพของกล้อง Android นะครับ เราติดตั้งเสร็จแล้วดาวน์โหลดแอปลงไปนะครับ ก็กด อันนี้เป็นภาพของกล้องหน้านะครับ เดี๋ยวจะกลับเป็นกล้องหลังนะครับ ได้เลยนะครับ อันนี้ก็สามารถดูภาพย้อนหลังนะครับ ที่ตัวของจอ Android ได้เลยนะครับ ภาพจะขึ้นนะครับ จะแยกเป็นกล้องหน้ากล้องหลังให้นะครับเอ่ออันนี้กล้องหน้านะครับ นี่กล้องหลังนะครับ จะแยกเป็นนี้ให้เลยนะครับ ส่วน Reset Mem ลบลบทิ้งทั้งหมดนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการนะครับ ก็ format ทิ้งนะครับ ลบภาพทั้งหมดได้เลยนะครับ ใช้งานสะดวกครับ ติดตั้งง่ายสายจะไม่เกะกะนะครับ สายจะเดินเก็บซ่อนมานะครับ จะไม่มีสายมาเสียบ ตรงนี้ให้เห็นนะครับ อันนี้จะเป็นของเดิมลูกค้าไม่รู้อะไรนะครับ สายของกล้องจะเป็นเส้นเดียวอย่างนี้นะครับ ก็สามารถตั้งค่าได้นะครับ ปิดเปิดเสียงได้นะครับ เวลาบันทึกนะครับ ก็หมวดภาพก็สามารถปรับได้นะครับ จะเป็นภาพกลับเนี่ยครับ จะเป็นลักษณะอย่างนี้แอป Android นะครับ การใช้งานของแอปประมาณนี้ ถ้าเราดูกล้องนะครับ ต้องการที่จะดู YouTube แล้วเอ่อ กล้องก็ยังบันทึกปกตินะครับ ตัวนี้ปกติกล้องยังบันทึกอยู่นะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ ตัวนี้กระพริบนะครับนะที่เราออกไปเล่นอย่างอื่นกล้องก็บันทึกนะครับ ปกติเลยนะครับ YouTube ก็เล่นปกตินะครับ ประมาณนี้นะครับของ Ram สี่นะครับ ส่วนใช้งานอื่น ตัวนี้ก็จะมี Apple Car Play ให้นะครับ Apple Car Play จะเป็นแอปนี้นะครับ จอเป็น QLED นะครับ แอปจะมีประมาณนี้ โหลดแอปอย่างอื่นเพิ่มก็ผ่านระบบ Play Store ได้เลยนะครับ ใช้งานติดตั้งได้กับรถยนต์ทุกรุ่นนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวแรมรอม ที่ขายดีนะครับ ตอนนี้ราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็ลูกค้าสามารถติดตั้งได้กับรถยนต์ทุกรุ่นนะครับ ทางเรามีบริการหน้ากาก มีอุปกรณ์กล่องแคนนะครับ รุ่นไหนที่ต้องใช้ก็มีให้ครบนะครับ จบรีวิวของ Isuzu mu-X เท่านี้ครับ สวัสดีครับ